พอเราได้ เครื่องแกงแล้วนะคะเราก็ ใส่ ลงไป คั่วกับ กะทิให้แตกมัน จากนั้นเราค่อยใส่ไก่สับลงไป ผัดให้สุก ตามสูตรนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ยังไง เดี๋ยวผัดก่อน ตามด้วยไก่สับผัด จนสุก เดี๋ยวนะจะ ลองเอา น่องไก่ลงไป ผัดด้วยลองดู ว่าจะโอไหม ไปเรื่อยๆจนสุกแล้วเราค่อย เติม น้ำกะทิ แล้วก็ พวกเนื้อต่างๆตามทีหลังแล้วก็ ตะไคร้ด้วยนะคะแต่นี่คือลืมใบมะกรูดซึ่งไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่เรากำลัง คั่วพริกแกงกับกะทิแล้วก็เนื้อ ไก่น่องไก่ ให้มันสุกพอประมาณนะคะเดี๋ยวเราจะเติม น้ำกะทิลงไปแล้วตามด้วยเลือดตามด้วยเครื่องใน แล้วก็ปรุงรส เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วค่ะ ตอนนี้ใส่เครื่องในลงไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยว จะเติมน้ำนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราจะไม่คนนะคะเดี๋ยวมันจะคาว รอให้มันเดือดสักนิดนึงก่อนแล้วเราค่อยเกลี่ย ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ตะไคร้ลงไป แต่ว่าไม่มีใบมะกรูดเดี๋ยวจะเติม ต้นหอมลงไปแทนแล้วกันทีหลังนะคะ ว่ามันกำลัง เดือด รสชาติค่อนข้างโอเคนะคะแต่ว่าอยากจะเติม น้ำปลาร้าลงไปด้วย เพื่อความเข้มข้นขลุกขลิก กะเอานะคะ มันจะได้ออกรสเค็มนิดนึง ลอง ชิมดู โออยู่นะ